หลงได้สักประหลาด
ค่ะ ของอารานี่เขา จะใบมันจะ
ใบมันจะแต่ต้นมันจะน้อยกว่า
มัน ใช่ใช่เพราะว่าเขามันคัน
ต้นมันจะมีต้นสองต้น
อืมเนี่ยค่ะตรงตรงนู้นจะเขียวๆกว่าเนี่ย
เออ
นะคะสีมันจะต่างกันหน่อย แต่ว่าสองสองพันนี้แน่นอนค่ะ
เออ
สองพันแน่นอน เพราะว่า ยังไงต้นตำรับ แล้วก็อาราจริงๆอ่ะ เอาพันธุ์ของปูจ่อยมาคัดค่ะ ค่ะ